สวัสดีครับ หมูผัดกะปิ หมูผัดกะปิ วันนี้ครับอาหารใต้ครับ หมูผัดกะปิครับผม เติมน้ำมันลงไป เครื่องแกงครับก็จะมี พริกขี้หนู หอมกระเทียม กะปิ ครับ ตำโขลกรวมกันเข้าไป ผัดเลย หมูลงครับเป็นหมูสามชั้นนะ ลงไปผัดใส่สะตอครับอ่านี่สะตอด้วย นี่สะตอนี่ รสชาตินี่สุดยอดเลยนะ ถึงถึงอกถึงใจ ผัดคลุกเคล้าเข้ากันครับอ่าปรุงรส ปรุงรสด้วย น้ำตาลปี๊บครับผม อ่าอ๋อลืมบอกไปเครื่องแกงมีกระตะไคร้เลยครับตำตะไคร้เข้าไปด้วยนะ อ่าน้ำมันหอย อ่า ต่อไปก็ น้ำปลานิดนึง แค่นี้แหละครับ ผัด ต่อไป อ่าใบมะกรูดซอยครับ หั่น ไม่ถึงกับฝอยอ่ะ ใส่เข้าไป อ่าผัดผัดคลุกเคล้าอันนี้รสชาติแบบอาหารใต้นะจะออกเค็มหวาน ครับผม รสชาติมันสุดยอดมากเลย เคยชิมมาหลายครั้งแล้วมาลองทำดูโอ้โห แจ๋ว ตักใส่จานครับผมพร้อมเสิร์ฟ หอมกลุ่นออกมาทีเดียว นี่แหละครับ ลองทำมาหลายครั้งแล้ว ครั้งนี้เพิ่งถ่ายทำให้ดู รสชาตินี่อย่าบอกใครเลยครับนี่คือของจริง อืมดูหน้าตาก่อนครับ โอ้โห กับข้าวสวยร้อนๆครับผมแจ๋วเลยครับ อย่าลืมกดติดตามช่องด้วยครับผม Popular Mixx Channel นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม ไปกินก่อน